ครับสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง BaoRin นะครับ ถนนรัตนาธิเบศร์นะครับตอนนี้ มุ่งหน้าไปทางบางใหญ่บางบัวทองนะครับไปตามเส้นทาง รถไฟฟ้านี่แหละสายสีม่วงนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับสถานีศูนย์ราชการนะครับนนทบุรี สถานี รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับเขาก็มาจากนู้นนะครับ บาง บางซื่อนะครับเตาปูนนะครับ เตาปูนมาบางซ่อนนะครับแล้วก็มา ตรงนี้ บรรยากาศยามเช้านะครับเช้าวันอาทิตย์ ที่หกนะครับธันวาคม ปลายปีแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะ เข้าสู่ศักราชใหม่แล้วนะครับสำหรับ ปีเก่านะครับก็จะผ่านไป ปีใหม่ก็จะเข้ามานะครับ บรรยากาศสบายสบายนะครับวันนี้ถนนรัตนาธิเบศร์ มุ่งหน้าไปบางใหญ่นะครับไป บางบัวทองนะครับ นี่คือบรรยากาศของจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็เป็นจังหวัดที่ เจริญอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ มีรถไฟฟ้า สายชานเมืองนะครับวิ่ง ให้บริการแล้วนะครับจากบางใหญ่ไปบางซื่อนะครับ ไปเตาปูนนั่นแหละ บอกว่าเจริญไป มากแล้วนะครับจังหวัดนนทบุรี จากแต่ก่อนนะครับปีปีที่น้ำท่วมเยอะๆนะครับน่าจะปีห้าสี่นะครับ แถวจังหวัดนนท์นี่ไม่ค่อยมีใครอยากจะอยู่เลยนะครับน้ำท่วมตลอดนะครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อพอถึงหน้าหนาวทีไรนี่น้ำจะเหนือนะครับน้ำเหนือจะลงมาแล้วก็จะ เอ่อท่วมบ้านเรือนนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว สำหรับเพื่อนๆพี่น้องนะครับท่านใดที่เคยอาศัยอยู่นะครับหรือว่าเคยทำงานอยู่แถวจังหวัดนนทบุรีนะครับถนนรัตนาธิเบศร์ อันนี้คือบรรยากาศล่าสุดนะครับถนนรัตนาธิเบศร์ ข้างบนคือเส้นทางรถไฟฟ้านะครับสายสีม่วง ผมเองก็ยังไม่เคยขึ้นนะครับสำหรับรถไฟขบวนสายนี้นะครับ จากเตาปูนนะครับไปโน่นนะครับไปถึง คลองบางไผ่นะครับถนน กาญจนาภิเษก อำเภอบางใหญ่นะครับจังหวัดนนทบุรี ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานนะครับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สะพานพระนั่งเกล้านะครับตรงนี้ ฝั่งซ้ายนะครับเขาก็จะมีสถานี สถานีตรงนี้น่าจะเห็นวิวทิวทัศน์ได้ดีนะครับอยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาพอดี อากาศก็เย็นๆหน่อยนะครับช่วงเช้า ก็มีลมนะครับลมพัดมา แรงนะครับยามเช้า ก็เป็น บรรยากาศนะครับนอกกรุงเทพนะครับวันนี้แถวชานเมือง จังหวัดนนทบุรีนะครับมารีวิวให้ ทุกคนได้ดูกันนะครับนั่งรถเที่ยวไปด้วยกัน สำหรับบรรยากาศถนนหนทางนะครับในบ้านเมืองเรานะครับประเทศไทย เป็นยังไงนะครับตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ ความเจริญนะครับเข้ามาเร็วมากนะครับจังหวัด สำหรับจังหวัดนนทบุรี แล้วก็จังหวัดสมุทรปราการนะครับก็มีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มนะครับวิ่งไปเหมือนกันนะครับ หรือว่าวิ่งไป สมุทรปราการนะครับสายสุขุมวิท ยังเหลือจังหวัดสมุทรสาครนะครับยังไม่มีรถไฟฟ้าไป ส่วนจังหวัดนครปฐมนะครับเขาก็จะมี ทางมอเตอร์เวย์นะครับสายบางใหญ่ กาญนะครับผ่าน ถือว่าถนนหนทางนี่เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับจังหวัด นนทบุรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะพานพระรามห้านะครับสะพาน พระรามสี่นะครับ แล้วก็สะพานพระนั่งเกล้า ก็มีส่วนนะครับอยู่กับ เป็นทาง วิ่งเข้ากรุงเทพนะครับจากจังหวัดนนทบุรีใน จะต้องมีทางเรืออีกนะครับแม่น้ำเจ้าพระยา ออกซ้ายนะครับถนนราชพฤกษ์นะครับตรงนี้นี่ถ้าใครจะไปสะพานพระรามห้านะครับ ออกซ้ายไป สำหรับเช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้รถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับก็วิ่งกันสบายๆ ก็เป็นบรรยากาศนะครับถนนนะครับในประเทศไทยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับที่อยู่ต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับอยากจะเห็นบรรยากาศ ของประเทศไทยนะครับตอนนี้เป็นยังไงนะครับ เปลี่ยนไปเยอะไหมนะครับจากที่เราเคยเห็นมา แต่ก่อนนะครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับจังหวัดนนทบุรี ก็เป็นทางออกหรือทางเข้านะครับกรุงเทพ ถ้าเราจะไปทางต่างจังหวัดภาคเหนือภาคอีสานนะครับก็ผ่านจังหวัดนนทบุรีนะครับ หรือว่าจะไปทางกาญจนบุรีนะครับก็มีทางออกหลายทาง ตรงไปบางใหญ่นะครับอำเภอบางใหญ่บางบัวทองแล้วก็ไป ตลิ่งชันปิ่นเกล้านะครับบางแค เข้ากรุงเทพนะครับ หรือว่าจะไปทางขวาก็จะสุพรรณ ชัยนาทนะครับ อุทัยธานีนะครับก็ไปได้นะครับ คือว่าเป็นทางออกไปจากเมืองใหญ่นะครับไปยังต่างจังหวัดได้นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ถนนรัตนาธิเบศร์ ก็บรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับในเมือง นะครับบ้านเมืองเรานะครับก็ ก็อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับของ ถนนหนทางนะครับ ตอนนี้อยู่ถนนรัตนาธิเบศร์นะครับจังหวัดนนทบุรี ก็มาถึงสถานีนะครับสามแยกบางใหญ่นะครับ แยกบางใหญ่ ถ้าเราออกซ้ายไปนะครับข้างหน้าเราก็จะไป ตลิ่งชันนะครับปิ่นเกล้าบางแคนะครับ ถ้าเราตรงไปแล้วก็วนขวาเราก็จะไปนู่นนะครับสุพรรณบุรีบางปะอิน ปทุมธานีนะครับ ไปได้หลายจังหวัดเป็นทางออกนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสามแยกนะครับบางใหญ่อำเภอบางใหญ่ นี่ครับป้ายเขาก็บอกนะครับไปสุพรรณ ตรงไปทางขวานะครับ ส่วนรถไฟฟ้าเขาก็จะวนขวาไปนะครับไป นู่นนะครับสถานี บางไผ่นะครับคลองบางไผ่แล้วก็ ตลาด บางไผ่นะครับ ผมก็ออกซ้ายมา ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง BaoRin นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับ ให้ด้วยนะครับจะได้มีกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอล่ำลากันไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ